เลิกงานมากะย่างแต่แลนแต่แลนไปตลาดใกล้บ้านคือเก่าก็ย่างไปเคียงเนื้อเลยค่ะก็สิไปสั่งเอาเนื้อเศษโลนึงก็เอามาไว้ถ้าเอียบไว้ถ้าทอด หลังจากนั้นก็สิไปหาซื้อหนังจากหนังวัวหรือหนังควายดอกก็ไปซื้อมาสามสิบบาท จากนั้นชะนีดุดก็ฟ้าวแว่นมอเตอร์ไซค์กลับมาห้องเซาล่างหนูมาหาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้พอตะหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย่างตรงที่รี่ที่รี่ไปข้างสมบัติก็สิไปหาเปิดหาไงเอาหยังวะติก็เอาผักขี้เหล็กพันปีกับผักขี้เหล็กนี่ฉันแบ่งไปให้แม่ฉันอยู่ได้หญิงแต่แม่ฉันบอกว่าต้มจากน้ำนี่มันคือขมแท้พะนะแต่สำหรับฉันฉันมากินแล้วฉันว่ามันพอดีแม่แต่แม่ยาฉันเราก็ว่าฉันต้มขมเด้แสดงว่าแม่ฉันกับแม่ยานี่มักกินจืดแต่ว่าโบราณเพิ่นว่าคันคนเฒ่าแล้วแฮ่งสิบ่ฮู้รสขมเด้หรือว่าฉันสิเฒ่าก็แม่ยาก็แม่ฉันแล้ว <laughs> จากนั้นเฮาก็สิมาทำการล้างผักย่างตางยาหญิงเอ้ยผักใบยานางกับอีน้องเป้คั่วกับปูดองมันเอามาไว้ให้ฉันเกือบเป็นเดือนแล้วใส่ตู้เย็นไว้เกือบเป็นกลับบ้านเก่าฟ้าเอามาเฮ็ดกินก่อน <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการหั่นหนังวัวของเฮาเตรียมไว้ก็สิหั่นให้มันพอดีคำนั่นล่ะเสร็จแล้วก็มาหั่นต้นหอมไว้พอตะหั่นต้นหอมแล้วแล้วเฮาก็สิมาทำการเด็ดผักอีตูสู่ผักอีตูก็ซื้อต้นหอมก็ซื้อหนังก็ซื้อสรุปบ่ได้ซื้ออย่างเดียวตั้งแต่ผักขี้เหล็กโอ้ยงบบานปลายแต่ก็อยากเนาะสู <laughs> หลังจากเด็ดผักอีตูเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาทำการเด็ดผักขาของเฮาไว้คือกันหญิงมันสิมี Facebook อ้ายอันนึงเนาะตามนำเม่นฉันทุกเม่นเลยเด้ว่าจังได๋ฮู้บ่กากว่าเฮ็ดได้ซ้ำนี่บ่คือกระจอกแท้คือขี้คุยแท้พะนะถามว่าที่เราเม่นฉันมาน่ะฉันก็บ่เถียงดอกเพราะว่ามันเป็นความจริงแต่เจ้าคือเม่นทุกคลิปแท้อ้ายเม่นแบบอย่างเดียวคำเดียวเลยแหม <laughs> เจ้าก็หาเม่นคำอื่นในอ้ายมันซ้ำแล้วมันบ่ตื่นเต้นแหมจากนั้นเฮาก็สิมาทำการยองใบยานางใบยานางเฮาก็สิยองให้มันข้นๆดำๆไปโลดเด้ออันเป็นสีดำๆนี่บ่แม่นสีใบยานางเด้หญิงสีขี้มือฉัน <laughs> หยอกๆหลังจากเฮายองใบยานางเสร็จแล้วเฮาก็สิมากรองเอาแตะน้ำแบบนี้ล่ะหลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหอมแขกมาหั่นเป็นตอนโคโลเคเลไว้แบบนี้ปกติก็สิใส่หอมแดงละหญิงแต่ว่าหอมแดงเบิดพอเต้าหั่นหัวหอมเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาพริกลงไปโขลกจักห้าหกหน่วยก็โขลกพอหยาบๆนั่นล่ะพอตะตำแล้วๆเฮาก็สิเอาพริกไปควัดใส่น้ำยานางที่อยู่ในหม้อนั่นล่ะจากนั้นก็ตามด้วยหอมแขกที่เฮาหั่นเตรียมไว้เสร็จแล้วก็ใส่หนังลงไปแล้วก็ตามด้วยลูกโดดจักเจ็ดแปดหน่วยเสร็จแล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กลงไปจักสองก้อนจากนั้นเฮาก็ยกหม้อไปวางข้างไฟไว้เลยบัดนี้ก็ต้มต่อไปอีกจักประมาณสิบนาทีพอตะหม้อเฮาเดือดแล้วเฮาก็สิมาทำการปรุงรสบัดนี้เฮาก็สิใส่เกลือรสดีน้ำปลาน้ำปลาร้าที่ขาดบ่ได้เลยก็คือนางเอกของเฮาผงชูรสหลังจากนั้นก็ทำการโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันแล้วก็ซิมรสชาติบัดนี้พอแต่รสชาติได้ที่แล้วเฮาก็สิเอาผักย่างต่างหญ้าที่เฮาหั่นเฮาเด็ดเตรียมไว้นั่นล่ะลงไปจากนั้นเฮาก็ทำการคนให้ผักยุบอีกรอบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์วัวสูตรบางคนก็สิบอกว่าคือบ่ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปนำเพื่อดับคาวหนังวัวว้ายสิไปหาดับกลิ่นคาวมันเฮ็ดหยังหนังวัวน่ะก็จังว่าฉันมักกินข้าวกินสาบมันฉันก็เลยบ่ใส่ <laughs> จากนั้นเฮาก็สิมาทำการหมักเศษเนื้อสูตรหมักของฉันก็สิบ่มีอีหยังมากมายและหญิงง่ายๆก็สิใส่เกลือกับผงชูรสแต่ว่าเป็นหยังเกลือคือน้อยกว่าผงชูรสวะ <laughs> กินเข้าไปสิบ่หวานจ้วยพุ่นติสูหลังจากนั้นเฮาก็ทำการใส่มือโลดขยำขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะเศษเนื้อมื้อนี้ฉันก็สิแบ่งทอดแค่ สองสาม ตอนเด้ก็สิทอดพอไปให้ก้อนแก้วก้อนคำมันยำเล่นนั่นละนอกนั้นฉันสิใส่ตู้เย็นไว้ไว้ถ้าเฮ็ดแดดเดียวไว้ถ้าตากวันหยุดหญิงเพราะแต่ฉันไปรีวิวไปหาแม่ย่าหาแม่เจ้าของแล้วเนาะแต่ฉันก็บอกว่าฉันโตมากับย่ากับปู่กับกับลุงกับป้าแม่นบ่ก็บ่แล้วอีกเด้บัดนี้ก็ถามอีกละอยากเห็นลุงกับป้ากับปู่กับย่าแน่พันนะโอ้ยก็ตอบทีละคนเด้อ อันปู่กับย่าฉันน่ะเพิ่นตายแต่โดนแล้ว ส่วนลุงกับป้าเพิ่นก็สิอยู่คนละอำเภอ เวลาฉันกลับบ้านน่ะมันน้อยมื้อ แต่ว่ามื้อใดคันโอกาสดีๆ ฉันสิไปหาเพิ่นแล้วก็สิรีวิวให้พวกเธอเบิ่งเด้อ เวลาสามทุ่มตรงไอ้ก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็ลงรถรับส่งฉันก็ไล่ขายไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่าส่วนฉันก็รับหน้าที่หาผ้าขาวไว้ทาเขาค่ะกับข้าวของสองเฒ่ามื้อนี้ก็สิมีแค่สองอย่างแกงผักขี้เหล็กแล้วก็ทอดสิ้นหญิงเอ้ยฉันลืมคนแก้วฟ้าวแล่นไปคนแก้วไม่เขากินว่าซั่นก่อนสิได้เลิกมานั่งปั่นกินข้าวก็นั่งพี่ลี่พี่ตองเทน้ำเก๊กฮวยอยู่ได้เพิ่นน่ะขนาดมันพี่ลี่พี่ตองเทปานนี้หญิงเอ้ยฟองก็ยังขาวอือลือเต็มอยู่ <laughs> เอามานั่งพากคลิปเห็นทากระดกน้ำเก๊กฮวยฉันขึ้นน้ำลายไหลบัดนี้มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัวแล้วก็ทอดสิ้นแดดเดียวอุบแมนยังบ่ทันได้ตากแดด <laughs> แต่ว่าฉันก็เอิ้นเพราะเป็นพิธีไปสละหญิงคนแต่ว่าบักแสนคนคันแม่นมาเบิดอีดีทั้งแสนคนน่ะนะสิบ่ได้ไปยืมหมอวัดพุ่นติมาแกงสู้กินว่าติ <laughs> อันนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเด้อค่ะ